ดาวพุธนะครับดาวพุธเนี่ยนะครับเขาบอกว่าสร้างด้วยนะฮะช้าง17เชือกนะครับก็คือนะกำลังของดาวพุธคือ17นะครับดาวพุธเนี่ยคือเจ้าแห่งวาทศิลป์นะฮะและการค้าขาย ก็จะเป็นธุรกิจนะฮะพาณิชยกรรมนะครับผู้แทนการค้าการสื่อสารสติปัญญาความเฉลียวฉลาดนะครับนักปราชญ์ราชบัณฑิตนะครับ ลักษณะและนิสัยนะฮะรูปร่างก็ขาวแดงนะท้วมเนื้ออวบอัดนะครับเฉลียวฉลาดนะฮะ ปัญญาดีนะฮะ มีลิ้นเป็นนักการทูตนะเจรจาดีนะฮะมีวาจาเป็นเสน่ห์ ชอบในการขีดเขียนนะกิริยามารยาทดี สุภาพอ่อนโยนนะครับ หัวไวนะปฏิภาณดีมีเชานะครับ แล้วก็สติปัญญาเฉียบแหลมนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวัน อาทิตย์เนี่ยนะครับในวิชาเลข7ตัวนะฐานวันเนี่ยนะครับก็จะมีนะปากเนี่ยนะครับก็คือปิตา ก็มีปิตาเป็นดาวพุธนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับปิตาจะเป็นดาวพุธเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นคนที่พูดเก่งนะช่างพูดช่างเจรจานะครับ พูดจาไพเราะนะฮะอ่อนหวานนะครับฉลาดในเชิงพูดนะครับมีความคมคายนะครับมีคารมคมคาย นะครับแล้วก็ไหวพริบปฏิภาณดีนะครับแต่ก็ระวังนะพูดหลายครั้งก็อาจจะทำให้ผิดพลาดได้นะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ส่วนนะฮะส่วนใจนะฮะใจเนี่ยคือพันธุนะฮะฐานเดือนเนี่ยก็คือเป็นดาวพุธเนี่ยก็สำหรับนะฮะผู้ที่เกิดนะฮะผู้ที่เกิดเดือนนะเดือนหนึ่งนะเดือนอ้ายนะครับหรือไม่ก็เดือน8นะครับก็คือฐานเดือนนะตนุกดุมพาสัจฉะพันธุนะครับถ้าฐานวันนี่ก็อัตตะหีนะทนังปิตานะครับฐานเดือนนี่ก็ตนุกดุมพาสัจฉะพันธุนะพันธุเป็นดาวพุธนะฮะพันธุเป็นดาวพุธก็คือผู้ที่เกิดนะผู้ที่เกิดเดือนอ้ายนะเดือนหนึ่งนะฮะเดือน แล้วก็เดือน8นะครับก็จะมีดาวพุธเป็นพันธุสำหรับใจเป็นพันธุเนี่ยนะครับพันธุก็คือใจนะคือการทายใจนะก็จะเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนนะใจดีนะใจบุญสุนทานนะครับเป็นคนใจอ่อนนะจิตแต่ก็จิตใจแปรปรวนนะฮะเปลี่ยนใจง่ายนะเชื่อใจคนง่ายนะครับก็ให้ต้องให้ระวังสำหรับคนที่เกิดเดือน เดือนอ้ายนะฮะเดือนหนึ่งแล้วก็ผู้ที่เกิดเดือน8นะครับ ส่วนนะส่วน จุดเพศนะจุดเพศลาภะนะลาภะเป็นดาวพุธเนี่ยนะครับก็คือนะฮะผู้ที่เกิดปีชวดนะครับกับปีมะแม่นะครับ ก็คือหลักอันนี้ฐานปีนะครับก็ หลักการก็นับไปนะชวดนะฉลูขาลเถาะนะจนถึง12นะจนถึงปีนะฮะจนถึงปีกุลนะฮะถ้าเกิน8นะฮะ ถ้าเกิน7 ลบ 7นะครับก็จะได้นะครับก็จะทำให้สำหรับผู้ที่เกิดที่บอกไปนะปีชวดกับปีมะแม่เนี่ยก็จะทำให้จุดเพศนะจุดเพศคือลาภะนะดาวลาภะเป็นดาวพุธเนี่ยก็เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดนะในการครองเรือนนะครับ สีของดาวพุธเนี่ยก็สีเขียวนะครับอัญมณีเนี่ยก็คือฮะ วันพุธเนี่ยก็คือมรกตนะครับหยกนะฮะ พระประจำวันเกิดวันพุธกลางวันนะก็คือปางอุ้มบาตรนะครับความหมายอื่นๆนะครับสำหรับพุธสำหรับที่ควรทราบนะฮะก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระดาษนะเอกสารเจรจานะฮะการตลาดนะครับ คณะอักษรศาสตร์นะครับคณะเศรษฐศาสตร์นะคณะบริหารธุรกิจนะครับคณะนิเทศศาสตร์นะคณะวารสารศาสตร์นะฮะคณะบัญชี กระทรวงศึกษาธิการนะ กรมประชาสัมพันธ์นะ กรมไปรษณีย์นะโทรเลขนะครับองค์การโทรศัพท์กระทรวงคมนาคมนะหอสมุดแห่งชาตินะสถานทูตนะฮะโรงเรียนสอนภาษา นะครับ ที่ก็เป็นจะเป็นทักษิณนะฮะ ถ้าประเทศเนี่ยก็ ถ้าเป็นประเทศในดาวพุธนี่ก็จะเป็นประเทศอิรักนะครับ ก็ ในวิชาเลข7ตัวคือฐานวันเดือนปีนะครับก็ การทายปากการทาย ใจแล้วก็การทาย จุดเพศนะครับ ปากนี่ก็นะก็คือปิตานะครับใจคือพันธุนะฮะ ส่วนจุดเพศเนี่ยคือลาภะนะครับขึ้นอยู่กับนะวันนะแล้วก็เดือน แล้วก็เดือนไทยนะตามจันทรคติแล้วก็ปี ว่าเกิดนะฮะวันอะไร เดือนอะไรปีอะไรก็จะได้นะ จะได้ปากนะใจแล้วก็จุดเพศในการทำนายนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามนะฮะกดเม้นต์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับขอบคุณนะครับ